ธุรกิจออนไลน์ต้องระวังสิ่งนี้ ส่วนใหญ่คนที่ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยจะเริ่มต้นจากการที่ประกอบกิจการในนามบุคคลก่อน รับรายได้ผ่านบัญชีตัวเองก่อนนะคะ บางคนก็อาจจะยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา บางคนก็อาจจะไม่รู้หรือว่าละเลยไม่ได้ยื่นนะคะ ปัญหาที่เจอเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ทำธุรกิจออนไลน์คือลืมเช็ครายได้ของตัวเองค่ะ ว่ารายได้ของตัวเองณปัจจุบันมีรายได้เท่าไหร่แล้ว เพราะรายได้ถ้าเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นไปต่อปีนะคะ เราจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะก็จะมารู้ตัวอีกทีนึงก็สิ้นปีแล้วนะคะ แล้วก็เกินมาหลายเดือนแล้ว ทำให้จะต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มล่าช้า เสียค่าปรับในการแจ้งจดล่าช้า สามพัน บาทค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ จะต้องไปคำนวณต่อว่าภาษีมูลค่าเพิ่มที่จะต้องเสียเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ เราจะคิดภาษีมูลค่าเพิ่มจากจำนวนของรายได้ที่เกินมาค่ะ นอกจากภาษีที่จะต้องจ่ายแล้วนะคะ ก็จะมีเงินเพิ่มนะคะที่เกิดขึ้น เราไม่ได้ชำระภาษีมูลค่าเพิ่มมากี่เดือน ต้องคูณเป็นจำนวนเดือนเข้าไปค่ะ สำหรับใครที่รู้ตัวด้วยตัวเองเนาะ ก็ไปสารภาพบาป ไปจดทะเบียน แล้วก็ไปเสียภาษีเสียเบี้ยปรับให้ถูกต้องครบถ้วนแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นประกอบการธุรกิจยื่นแบบภาษีให้ถูกต้องค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปจัดการเรื่องนี้ค่ะ ก็อยากให้ระวังค่ะว่าคุณอาจจะได้รับจดหมายจากกรมสรรพากรก็ได้ค่ะ คิดถึงบัญชีภาษีคิดถึงพลอย